ในข้อที่ 54 นะครับก็จะคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบ คิดซับซ้อนหน่อยขึ้นมานะครับจากรูปครับ วงจรต่อไปนี้จงหากระแสที่ไหลผ่าน R2 R3 แล้วก็ R4 เห็นไหมครับ R2 R3 แล้วก็ R4 R1 อาจจะง่ายมั้งเขาก็เลยไม่ให้หา <laughs> ก็จะมีรุ่นพี่เราทำได้ค่อนข้างที่จะละเอียดก็เลย ครูก็วาดภาพไม่ค่อยสวยด้วยนะครับก็เลยจะเอาของรุ่นพี่เรามาอธิบายเลยแล้วกันนะครับ ภาพแบบนี้ครับตามที่เห็น ที่มันออกมาเนี่ยบางคนก็สงสัยแค่รูปมันก็จะทำให้เราวุ่นวายแล้วเห็นไหมครับ ตัวแรกผ่านมาถัดจากนั้นเส้นนี้ลงมาด้านล่างนะครับเราถัดจากนั้นเป็นไงครับก็จะมีเส้นนี้ผ่ากลางขึ้นไปนะครับและเส้นนี้ก็ลงมาอีก แต่ละตัวมีความต้านทานเท่ากันคือ6โอห์ม6โอห์มและก็6โอห์มนะครับถ้าเราจะเขียนรูปใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ เส้นนี้ก็ยังคงเป็นตัวนี้นะครับนี่มันเป็นตัวนี้3โอห์มถัดจากนั้น3ตัวนี้เป็นการต่อแบบขนานกันนะครับอันนี้เขาทำให้เราสับสนแล้วก็แบบคิดแบบงงๆเฉยๆนะครับ6 6 6เห็นไหมครับขนานกันทั้ง3ตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ หาความต้านทานรวมให้ได้ก่อนนะครับเราต้องหาให้ได้ก่อนเพื่อที่จะหาว่ากระแสไฟฟ้ารวมในวงจรมีค่าเป็นเท่าไหร่โจทย์ข้อนี้บอกมาเป็นเนี่ยครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือว่า V รวม โจทย์ข้อนี้จะบอกมาเป็น V รวมก่อนแตกต่างกับข้อ53เมื่อกี้นะครับบอกมาเป็น I รวมแต่ข้อนี้เป็น V รวมมาให้เราต้องหา I รวมครับ ต้องหา I รวมให้ได้ก่อนนะครับฉะนั้นแล้วการที่เราจะหา I รวมให้ได้สมการที่เราจะใช้ก็คืออะไรครับ V รวมเท่ากับ I รวมคูณด้วย R รวมฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องการหาก็ต้องการหา R รวมให้ได้ก่อนซึ่งแต่ละตัวก็กระจายกันอยู่แบบนี้นะครับแต่ที่แน่ๆเราจะมาคิดที่3ตัวนี้ก่อนครับมันเป็นการต่อแบบขนานนี่ จับคู่แรกกันก่อนเลยครับ6กับ6ถ้ามันเหมือนกันนะครับในการต่อแบบขนานนะครับ ก็เราคิดแบบง่ายๆนะครับขนานกัน6กับ6ก็จะเหลือ3ใช่ไหมครับนี่ก็จะมาเป็นรูปนี้ นี่ครับตัดกลับคืนมา6กับ6นะครับเอา2ตัวก่อนนะครับก็จะมาเป็น3โอห์มถูกไหมครับ มันเท่ากันนะครับมันก็จะลดลงครึ่งหนึ่งถัดจากนั้นครับ3กับ6นะครับขนานกันนะครับ3กับ6ขนานกัน คือหลักการต่อแบบการคิดง่ายๆถ้าเกิดว่าเป็นการต่อแบบขนานนะครับถ้ามันเท่ากันมันจะลดลงครึ่งหนึ่ง ถ้ามันเป็น2เท่าให้หาร3นะครับถ้ามันเป็น3เท่าให้หาร4นะครับ งงไหมครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่า4กับ4ขนานกันเนี่ย ก็คือหาร2แต่ถ้าในกรณีที่ มัน คือการต่อแบบขนานถ้าในกรณีที่มันเป็น2เท่า นะครับก็ให้หาร3นะครับอย่างเช่นอันเนี้ย3กับ6มันเป็น2เท่าถูกไหมครับเอาตัวที่มากสุดหารด้วย3 ก็จะมีค่าเท่ากับ2เวลาเราคิดนะครับเห็นไหมครับก็จะมีค่าเท่ากับ2โอห์ม ถ้าเกิดว่าเราคิดแบบทั่วๆไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ1ส่วน R 1บวกด้วย1ส่วน R 2เห็นไหมครับคูณกันเข้าไปก็แบบนี้สุดท้ายความต้านทานก็จะมีค่าเป็น2แต่การคิดแบบลัดๆก็คือถ้าในกรณีที่มันเป็น2เท่า ให้หาร3ถ้าเป็น3เท่าให้หาร4ประมาณนั้นแหละนะครับอันนี้คือการต่อแบบขนานนะครับแต่ถ้าในกรณีที่มันเท่ากันก็หาร2นะครับประมาณนี้อันนี้เป็นแบบวิธีคิดลัดนะครับแต่ถ้าเกิดเราคิดตามสเต็ปก็จะคิดแบบนี้ครับ6กับ3ขนานกันนะครับคำตอบที่ได้ก็เป็น2ก็จะเป็นรูปนี้ครับนี่2ตัวนี้รวมกันมาเป็นตัวนี้ก็จะเป็น2นะครับสุดท้ายแล้วการต่อในวงจรนี้ก็จะมี3กับ2รวมกันนะครับถ้าเราคิดแบบตามสมการก็จะมีค่าเท่ากับ5โอห์ม ถูกไหมครับ R1 บวก R2 ก็จะมีค่าเท่ากับ5นะครับถัดจากนั้นจาก V รวมเท่ากับ I รวม R รวมแล้วก็ใช้สมการนี้ครับ V รวมก็จะมีค่าเป็น60 60นะครับถัดจากนั้นมีขายไอติมด้วย I รวมเท่าไหร่ไม่รู้ครับติดค่าไว้ <laughs> แล้วก็จะมี R รวมที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือเท่าไหร่ครับคือ5นี่ ฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ I รวมมีค่าเท่ากับ12เห็นไหมครับ I รวมของเรามีค่าเป็น12นะครับ โจทย์ถามว่า R2 R3 R4 นะครับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านทั้ง3ตัวนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็มาดูนะครับ หากระแสไฟฟ้าที่ผ่าน R2 R3 R4 นะครับทั้ง3ตัวนะครับเป็นยังไงล่ะนะครับก็ย้อนกลับมานะครับ I รวมมีค่าเท่ากับ12ให้เรามาคิดย้อนกลับไปตรงนี้ก่อนครับเรามาคิดย้อนกลับไปตรงนี้ก่อน I รวมมีค่าเท่ากับ12นะครับในวงจรนี้เป็นการต่อแบบอนุกรมถูกไหมครับอนุกรม2กับ3อนุกรมการต่อแบบอนุกรมนะครับ I รวมจะมีค่าเท่ากับ I 1เท่ากับ I 2ถูกไหมครับซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ12แอมแปร์แสดงว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทาน3ก็12ตัวต้านทานที่2ก็12นะครับแต่เราจะมาพิจารณาที่ ความต้านทานเท่ากับ2โอห์มนะครับซึ่ง2โอห์มมันเกิดจาก6กับ6ทั้งหมดเนี่ยมาขนานกันทั้ง3ตัวนะครับการต่อแบบขนานเนี่ยเราคิดเฉพาะส่วนนี้นะครับเราคิดเฉพาะ6ทั้ง3ตัวการต่อแบบขนานมันเป็นยังไงครับ การต่อแบบขนาน I รวมจะมีค่าเท่ากับ I 1บวกด้วย I 2บวกด้วย I 3ถ้าเกิดว่า I รวมของเรามันมีค่าเท่าไหร่ครับนี่ I รวมของเรามีค่าเท่ากับ12นี่มันก็จะเป็นตัวนี้12มีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ3ตัวนี้มารวมกันนะครับ ก็ คิดง่ายๆก็คือถ้าความต้านทานแต่ละตัวมันมีค่าเท่ากับ6ถูกไหมครับมันเป็น6ก็แสดงว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน1 2 3มันควรที่จะเท่ากันด้วยก็แสดงว่าอะไรครับ มันก็จะเป็น 3i เลย 3i ถูกไหมครับเป็น 3i ก็คือ1 2 3มันเท่ากันไง ความต้านทานมันเท่ากันนะครับก็เลยจับมาเป็นเท่ากันนะครับก็เอามาบวกกันทั้ง3ตัวก็จะเป็น 3i และสุดท้าย i ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ I ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ เนี่ยครับ4แอมแปร์นะครับคือมันเท่ากันอยู่แล้วมันก็เลยคิดง่ายครับแต่ถ้าในกรณีที่มันไม่ใช่6เราก็ต้องไปใช้สมการอีกแบบหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วนี่ครับ ข้อนี้นะครับ I ที่ผ่านตัวต้านทาน2 3 4ก็จะมีค่าเท่ากับ4โอห์มนะครับโอเคไหมฮะ นี่การเขียนงานก็ควรที่จะเขียนแบบนี้ครับเขียนละเอียด เป็นระเบียบเรียบร้อยครับนี่ ครูไม่ได้ต้องการว่าพวกเธอจะ เก่งขนาดไหนนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือความมีระเบียบวินัยนะครับในการที่จะเขียนงานเพราะถ้าเมื่อใดก็ตามที่ คนที่เขาเป็นระเบียบวินัยการถ่ายทอดงานออกมามันก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับโอเคลองไปทำดูนะครับ